ความรู้ที่มีประโยชน์นั้นเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับมนุษย์มากกว่าทรัพย์สินเงินทอง เพราะทรัพย์สินเงินทองบ่สามารถติดตามตั๋วเขาไปในหลุมฝังศพได้ ความรู้ที่ยังประโยชน์สำหรับผู้เสียชีวิต คือความรู้ในหลักการศาสนาอิสลามที่เขาได้ศรัทธาได้ปฏิบัติ และได้เคยเผยแพร่ไว้เมื่อครั้งมีชีวิต อันเป็นความรู้ที่ได้รับผลบุญแก่เขาเอง และผลบุญในการเผยแพร่หื้อแก่ผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง สถาบันเรียนรู้อิสลามจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมอบรมหื้อกับกลุ่มจิตอาสาในประเด็นการเยี่ยมเยียนและการหื้อกำลังใจผู้ป่วย การจัดการมัสยิดในชุมชน
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ทำกิจกรรมภาคปฏิบัตินะครับ ที่เรียกกันว่าเวิร์กช็อปนะครับ ในเรื่องของการจัดการศพ ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมตัวตาย การจัดการ การดูแลผู้ป่วยนะครับ รวมไปถึงการจัดการศพ อาบน้ำมัสยิดอย่างไรนะครับ แล้วก็การห่อกะฟัน การละหมาดญะนาซะห์ แล้วก็การรวมไปถึงการฝังศพนะครับ ตามสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบี จุดประสงค์ที่เราจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราจัดกิจกรรมเฉพาะนะครับ จิตอาสาที่ร่วมกันขับเคลื่อนและก็ทำงานในสถาบัน เพราะว่าเราคือแหล่งเรียนรู้อิสลามเนี่ย เราก็จะต้องให้ความรู้นะครับกับคนทำงานเพื่อที่จะนำไปสอนต่อ และสามารถที่จะปฏิบัติได้ และเราก็จะไปจัดกิจกรรมใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่ลำปางนะครับ วัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากจะให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้เป็นด้วยกับตัวเองนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราพยายามนะครับที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้ บางทีเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครเลยเนี่ย แน่นอนครับว่าเราก็ต้องทำให้เป็นนะครับ เราจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็จะต่อยอดกันไปในประเด็นต่างๆ เช่นการละหมาด การอบรมเชิงปฏิบัติการในส่วนต่างๆ ในภาคอิบาดะห์ในครั้งต่อๆ ไปครับ อินชาอัลลอฮ์
กลุ่มจิตอาสาที่เข้าร่วมอบรมต่างได้ความรู้เพิ่มขึ้น และพร้อมนำความรู้สู่การปฏิบัติและเผยแพร่ต่อไป
วันนี้ก็ได้มาอบรมเรื่องการทำมัสยิดนะฮะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เมื่อก่อนนี้ก็ทำไปแบบบ่ค่อยมีความฮู้อะครับ แต่ได้มาอบรมนี้ก็ได้ความรู้มากเลย คือมันมีรายละเอียดหลายอย่างตี้เฮายังบ่ฮู้ เพราะว่าก๋านต๋ายนั้นมันบ่ได้เป๋นสิ่งตี้น่ากลัวถึงขนาดเลย แต่หลังจากนั้นครับ มันเป๋นสิ่งตี้น่ากลัวมากๆ เลย หลังจากความต๋ายอะครับ
ได้ความฮู้คือ อันตี้เฮาบ่ฮู้เรื่องก๋านละหมาดเนาะ ละหมาดน่ะ ละหมาดญะนาซะห์ แล้วก็ต้องหื้อความระมัดระวัง ทุกอย่างจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง ถ้าเป๋นผู้หญิงผู้ชายจะต้องปกป้องเอาเราะห์หื้อดี ก็ได้ความฮู้เยอะแยะมากมาย
สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงยืนหยัดเพื่อส่งต่อความรู้อิสลามตามหลักการ ส่งต่อไปยังพี่น้องในพื้นที่และใกล้เคียง สิ่งสำคัญเพื่อปกป้องพี่น้องมุสลิมให้อยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม ซึ่งจะนำมาซึ่งความผาสุกของชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้า อินชาอัลลอฮ์ จุมพล ศรีสมบัติ รายงาน